วันนี้นะครับเราอยู่กันที่บูธ Honda ในงานมอเตอร์โชว์นะครับ หรือว่า Bangkok International Motor Show สองพันยี่สิบสาม ครั้งนี้เป็นการจัดครั้งที่ สี่สิบสี่ แล้วนะครับ แล้วรถที่อยู่ข้างหลังผมก็คือ Honda CR-V นะครับ เป็น Honda รุ่นใหม่ เจเนอเรชันที่ หก แล้วนะ แล้วเขาก็ยังมีเครื่องยนต์ที่เป็นขุมพลังแบบไฮบริดด้วย สองจุดศูนย์ อี เอช อี วี ก็คือเป็นชื่อทางการค้าเขาจริงๆก็คือไฮบริดนั่นแหละ ตัวนี้มี สองร้อยเจ็ด แรงม้าเลยนะ แล้วก็มีรุ่น เจ็ด ที่นั่งด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปชมตัว อี แอล เจ็ด ที่นั่งก่อนนะครับ ว่าเป็นแบบไหน แล้วจะพามาชมตัวนี้กันอีกทีหนึ่ง สองพันยี่สิบสาม Honda CR-V นะครับ เป็นเจเนอเรชันที่ หก แล้ว คันข้างหน้าเราตอนนี้เป็นรุ่น อี แอล นะครับผมเป็น หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ และมี เจ็ด ที่นั่ง เดี๋ยวเราพาดูนะครับว่าข้างในเป็นอย่างไรบ้างด้วย ด้วยความที่เวลามีจำกัดนะครับเลยต้องรีบทำรีบถ่ายเนาะ แต่ก่อนอื่นลืมหยิบกุญแจให้ดูเลยนะครับผม เพราะว่าคันนี้เป็น keyless เราก็จะมีกุญแจแบบนี้มาให้นะครับ เป็นกุญแจแบบ keyless แล้วก็สามารถ start stop เครื่องยนต์ได้ แล้วก็มีนี่ครับตัวเปิดฝาท้ายนะครับผมแต่ว่าเราจะดูภายในก่อน ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของ Interior ของ Honda CR-V Generation ที่ หก นะครับ สังเกตไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยในแดชบอร์ดหรือคอนโซลกลางต่างๆ เขาจะเป็น ดี เอ็น เอ เดียวกันหมดเลย Civic ตัวที่เป็น Generation ล่าสุดก็เป็นแบบนี้เช่นกัน ด้านในนี้ก็มีการตกแต่งเป็นลายไม้นะครับ เออ ให้ความหรูหราเนาะ นี่คอนโซลกลางก็เน้นใช้งานนะครับ มี Wireless Charger ด้วย แล้วก็เกียร์เป็นแบบ ซี วี ที สามารถใช้ได้หลายรูปแบบนะครับผม รวมไปถึงรูปแบบ S และมี Paddle Shift ที่พวงมาลัย มีที่วางแก้วมีอะไรให้นะครับ เปิดดูตรงนี้หน่อยขอซนหน่อยแล้วกัน นี่นะครับก็มีกำมะหยี่อะไรอยู่ข้างในด้วยนะครับ จ่ายไฟมี Type C Type A แล้วก็ สิบสอง โวลต์นะครับ แต่คันนี้ไม่ธรรมดานะครับผม อ่ะ เขามีตัว Panoramic Sunroof ด้วยนะ ดีมาก ให้มากว้างมากแล้วก็ร้อนมากนะครับ ถ้าเกิดไม่ติดฟิล์ม แนะนำเลยติดฟิล์มนะครับ มีกระจกตัดแสงอัตโนมัติมาให้ด้วย มีการเลื่อนเบาะแบบ Welcome Seat ให้ด้วยนะครับผม แต่ว่าขออนุญาตเลื่อนนะครับ มีเบาะไฟฟ้า มี Memory Seat ให้ สอง ตำแหน่งนะครับ ที่ฝั่งคนขับ แต่คนนั่งไม่มีนะ มีฝั่งคนขับให้อย่างเดียว สามารถปรับดันหลังได้ เอนเบาะได้นะครับ เป็นไฟฟ้านะ อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งดู ไม่ต้องสตาร์ทนะครับ ผมจะไม่สตาร์ท นี่ ดูเลย เปิดอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เห็นแดชบอร์ดพอ เห็นไหมครับว่าตอนนี้เขาเป็น ที เอฟ ที แล้วนะครับ ไม่มีเข็มเลย เป็นจอ แอล อี ดี แอล ซี ดี ทั้งหมดแล้วสังเกตไหมรุ่นใหม่ๆ Honda มาเป็นเข็มน้อยแล้วนะ คือให้ความดู high-end หน่อยแล้วกันเนาะแต่ว่าอย่าพังนะ ถ้าพังทีคือดับเลยนะครับผม ตอนนี้มีปุ่มกันลื่นนะครับ แล้วก็มีฝาท้ายนะครับ มีไฟอัตโนมัติ ระบบ Honda Sensing ที่จงรักภักดีอยู่นะครับ ก็คือ Honda Lane Watch นี่เมื่อกดเปิดนะครับ มี เอ้ยแต่เขาไม่ได้มีแค่นี้นะครับผม ความดีงามของคันนี้เนี่ยในเจเนอเรชันนี้นะครับ ในเจเนอเรชันนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา จอกลางก็เป็นแบบเน้นใช้งานเป็นหลักเนาะ เปิด back เปิดอะไรได้นะครับ มีรองรับ Android Auto Apple CarPlay เช่นกันนะครับ ตัวแอร์นะครับก็แยกเป็น สอง ฝั่ง ออโต้ซ้ายขวาสามารถเป็น sync ก็ได้หรือเป็น Dual Zone ก็ได้นะครับ ใช้ได้ใช้ได้ ตรงนี้มีแอร์หลังให้ด้วยนะ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าข้างหลังเรามีอะไรบ้าง ด้านหน้าก็เป็นเบาะหนังแบบนี้เออ แต่ยังไม่ได้ลองขับนะครับ เลยบอกไม่ได้ว่า feel เบาะเป็นอย่างไรแต่เอาหนังเอาตัวโฟมเนี่ยค่อนข้างจะใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมตัวซันรูฟที่เป็นตัวกระจกนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวผ้าม่านผ้าใบนะครับ ปิดความร้อน ตรงนี้ก็มีกระจกมีไฟมีให้ทั้งคู่สองฝั่งไม่ต้องแปลกใจนะครับผมกระจกออโต้ทั้งสี่บานนะครับมีล็อกกระจกล็อกรถนะครับ แล้วก็ยังมีตัวนี้ตัวปรับตำแหน่งของตัวกระจกมองข้างหูช้างนั่นเอง มีที่เปิดประตูแบบเออมันดูดีนะออกแบบมาใช้ได้ นี่ลายไม้นี่มันเป็นลายไม้แบบที่อาจจะไม่ใช่ไม้จริงอะครับเป็นถึงมันจะถึงมันจะออกเป็น fake หน่อยแต่ว่ามันก็เออสวยงามใช้ได้ เอาเน้น cosmetic หรือว่า beautiful ก็พอแล้ว ตรงนี้เนี่ยถ้าเราจับจริงๆเนี่ยมันอาจจะดูถ้าเราดูอาจจะดูธรรมดานะแต่ว่าตอนนี้มันจะเป็นเหมือนอ่า soft touch เล็กน้อยนะเป็นความเหมือนเหมือนถ้าเกิดเราเคยจับพวก บี เอ็ม ดับเบิลยู ในยุคประมาณปี สองพันห้า สองพันหก ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ใช้ได้ไม่ใช่พลาสติกแข็งครับ หลังจอนี่ก็มีนะครับ ตัวลำโพงมีมีมีใช้ได้ มาปิดประตูเราไปดูแถวสองกันดีกว่าครับ นี่แอร์ด้านหลังมีนะครับผมแต่ว่าแอร์ด้านหลังเนี่ยเขามีให้ตรงช่องกลางสำหรับแถวที่สองมีช่องเสียบชาร์จ Type C สองช่อง แต่คุณดูบนหลังคานี้ครับ อ้าวทำไมเขามีแอร์หลังพร้อมควบคุมความแรงแอร์ด้วย เพราะว่าเขามีแถวที่สามนั่นเอง นี่ครับเขามีแถวที่สามแทนแทนแล้วมันเปิดเข้ายังไงนี่ตรงนี้สามารถเลื่อนได้เดี๋ยวผมลองดูนะ แล้วมันเปิดเข้าอย่างนี้ไหมนะอ่าเบาะเบาะตรงนี้นะลืมบอกเลยเบาะตรงนี้สามารถสไลด์หน้าหลังได้นะครับผมแล้วก็มีที่วางแก้วที่วางแขนใช้ได้ใช้ได้ เปิดสิอ๋อเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อเราดึงสลักแล้วเลื่อนออกมาหน้าสุดแบบนี้ก็จะเป็นช่องให้คุณขึ้นไปนั่งด้านหลัง แต่ว่ายังไงเดียมัน <laughs> บอกยากจังไม่เหมือน dog seat นะครับ ที่ด้านหลังเนี่ยคือเบาะเนี่ยมันสามารถเลื่อนได้นะครับ เบาะเลื่อนได้จริง แต่ว่าพื้นที่ข้างหลังมันก็ไม่ได้ทำมาเพื่อนั่งขนาดนั้นนะ นั่งขาชันผมผมจะบอกให้ขาชันมากแล้วขาคุณต้องสอดเข้าไปในใต้ ใต้ตัวนี้เลย ซึ่งมันอาจจะสำหรับบางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้ อาจจะนั่งไม่ค่อยได้ แต่ว่าเขามีมาให้ครับสำหรับเผื่อเผื่อให้เด็กนั่งอะไรอย่างเงี้ยนั่งได้เหมือนกัน อ่า เปิดฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะครับ นี่มีที่เก็บของด้านหลัง มีแถวสามนะครับ ก็สามารถพับได้ พับลงไปเป็นแบบสลักพับลงไปนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ใช่เป็นแฟลตแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ จะไม่เรียบขนาดนั้น ก็พอใช้ได้ รุ่นนี้มีอะไรเนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ยซนหน่อยได้ไหมอ๋อ ตัวนี้ก็สามารถวางตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่เน้นขอให้เป็นสองมือนะจะใช้ง่ายกว่า เนี่ยเผื่ออยากวางของอะไรข้างล่างนะครับ มีล้อไหล่ให้เอ้ยล้อไหล่ไม่ใช่ล้อเดฟด้วย เออใช้ได้ใช้ได้ ล้อไหล่ไม่ใช่ล้อเดฟ สามารถตั้งความสูงได้ด้วยนะครับ ว่าอยากให้มันสูงแค่ไหน มีกล้องถอยหลังให้อ่าไฟด้านหลังก็จะเป็น แอล อี ดี Guiding ที่มี สาม เส้นแบบนี้ เราเห็นกันอยู่นั้นในรูปนะครับ ของจริงก็เป็นแบบนี้ Lane Watch นี่คือเราเปิดไฟไฟหน้ามันติดอยู่นะครับ เป็น แอล อี ดี นะ ไฟหน้าคันนี้ไม่ใช่แบบโปรเจคเตอร์ แต่ก็เป็น แอล อี ดี ฉบับของ Honda นั่นแหละ เวลาคลายล็อกไฟเลี้ยวจะเป็นแบบ sequential นะครับ แล้วเวลาล็อก ก็เป็น sequential เช่นกัน ใช่ เพราะไฟเลี้ยวคันนี้เป็น sequential ไฟตัดหมอกก็เป็นแบบ แอล อี ดี กระจังหน้าสีดำมีมาให้ แล้วก็มีตรวจจับวัตถุอยู่ที่ด้านบน จะอยู่ตรงกลางกระจกเลย อันนี้คือจะเป็นรอบคันสำหรับเจ้า Honda CR-V EL นะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ ตัวนี้จะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เป็น เจ็ด ที่นั่งนะครับ แล้วคันต่อไปที่เราจะพาไปชมคันต่อไปนั่นก็คือ Honda CR-V e:HEV ตัว RS นั่นเอง เอาละครับเราตอนตอนนี้นะครับเราอยู่กับ Honda CR-V RS เดี๋ยวเราขึ้นไปดูดีกว่านะครับว่าเจ้าคันนี้เนี่ยมีอะไรดีบ้าง แล้วก็มันมีอะไรเด็ดมาก แล้วมันแตกต่างจากตัวที่ผมไปรีวิวเมื่อสักครู่ไหม ตัวสักครู่นี้ที่เราไปรีวิวนั่นก็คือตัว EL เจ็ด ที่นั่งนะครับ มาแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่กันใกล้ชิดกับตัว Honda CR-V RS นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ห้า ที่นั่งเป็นแบบไฮบริดนะครับ กุญแจเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับตัว EL เลย ตอนนี้เราอยู่กันอยู่ข้างๆหนึ่งกระจกจะสังเกตได้ว่ากระจกคันนี้ไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถนะเป็นสีดำแล้วนะครับผม แล้วก็ล้อแม็กลายใหม่นะครับผมเป็นแบบ two-tone ที่ไม่ได้เป็นปัดเงาขนาดนั้นก็มีเป็นดำกับเทานะครับผม รักยางมิชลินขนาด สอง สาม ห้า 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 ขอบ สิบเก้า นิ้ว นี่คือภายในของตัว RS นะครับ จากที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นตัว EL เจ็ด ที่นั่งเนี่ย จะสังเกตได้ว่าข้างใน trim จะไม่เหมือนกันนะ มีลายคาดแบบเดียวกันแต่ว่าของคันนี้ไม่ใช่ลายไม้ครับ จะเป็นสีเงินนะครับ ก็เออให้อารมณ์แบบอลูมิเนียมแบบ metal metal ดี คือให้ความดูแบบ มันดูเป็นรถที่ซิ่งขึ้นนะครับ ดูวัยรุ่นขึ้น กระจกเนี่ยเป็นออโต้ทั้ง สี่ บานเลย แล้วก็มีปรับอะไรเหมือนกัน แต่ในขุมพลังของคันนี้จะไม่ใช่ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ ขุมพลังคันนี้เป็นแบบ e:HEV ซึ่งจะมีแรงม้าที่ สองร้อยเจ็ด แรงม้านะครับ และภายในมีอะไรแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับผม เบาะก็เป็นไฟฟ้าเช่นกันนะครับ แล้วก็มี Memory Seat ให้ สอง ตำแหน่งเหมือนกันกับตัว EL เลยนะครับ นี่ครับ ผมไม่สตาร์ทนะให้เกียรติเขาให้เกียรติรอบข้างนะครับ เครื่องเสียงเป็นของ Bose นะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเห็นสังเกตได้ว่าเนี่ยหน้าปัดเนี่ยจะไม่เหมือนกับตัว หนึ่งจุดห้า ลิตร หน้าปัดของเขาเนี่ยจะเป็นอ่า ยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า ร้อย หมายถึง power power นะครับที่ใช้ในการขับหรือว่าเหยียบนั่นเอง จะไม่เหมือนกับตัวเบนซินที่เขาเป็นรอบเครื่องนะครับหนึ่งถึงแปดอาจจะต่างกันเมื่อกี้ได้เปิดให้เห็นแล้วเนาะ ด้านในก็จะมีแถบตรงกลางเหมือนกัน แอร์เป็น dual zone นะครับ แล้วก็สามารถปรับ max cool ได้เป็นออโต้ทั้งคู่เลย มีการมีเรียกว่าไงเหมือนจอยสติ๊กด้วยกันเนาะปรับแอร์ปรับตำแหน่งแอร์ซึ่งเออสวยงามนะ แล้วก็ได้ได้แบบเหมือนกันเลยวัสดุฮอน Honda CR-V ทำทำรุ่นนี้มาดีนะ พูดไม่ค่อยออกเลยเพราะว่ามันดีเกินต้าน เกินไปมุ้ย เกินปุยมุ้ยนะครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยจะจะดำมืดดำสนิทเลยนะครับ วัสดุต่างๆ ข้างในคันนี้ แต่ว่ากระจกก็มีไฟเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ แอล อี ดี นะ ก็ไม่เป็นไรกำมะหยี่นี่ค่อนข้าง นี่กำมะหยี่หลังคาทำมาดีนะ มันหุ้มมาแบบดีเลยนะครับ low fuel น้ำมันน้ำมันจะหมดนะครับ แต่คงไม่เกี่ยวกับเราแล้วแหละครับหมดก็ไม่เป็นไรเพราะเราไม่ได้สตาร์ทนะครับผม แล้ว drive mode นะครับผมมีอะไรบ้าง นี่ drive mode เราเลื่อนเลย เดี๋ยวดูที่หน้าจอนะครับ Drive Mode ปรับตรงนี้ Drive Mode นะครับ มี Eco Normal และ Sport สามารถปรับได้จากปุ่มตรงกลางนี้ ตอนนี้ก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับ แล้วก็มี Hill Descent Control เกียร์ก็เป็นแบบ P R N D B ตัวนี้ก็มีเป็นเป็นตัวแป้นคล้ายๆ Paddle Shift แต่ว่า Paddle Shift ตัวนี้ไม่ใช่ทำหน้าที่เปลี่ยนเกียร์นะครับ Shift ตัวนี้เนี่ยทำหน้าที่ในการเหมือนเหมือนเหมือนอารมณ์เหมือนตัว KERS นะครับที่เป็นตัวการหน่วงมอเตอร์เพื่อชาร์จไฟกลับนั่นเอง ถ้าคุณตบบวกเยอะ มันก็จะหน่วงให้คุณเยอะ ถ้าคุณตบลบเยอะ มันก็จะหน่วงให้คุณน้อยลงนะครับ หรือบางคันนี่ก็เป็นแบบปล่อยเลยนะครับ แล้วก็มีไม่รู้ในนี้จะมีไหมครับ คือเป็นเป็น display ที่อยู่ตรงกระจกเป็นบอกความเร็วนะครับผมศูนย์กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่เพราะไม่ได้ขับนะครับ เป็นปกติ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกก็มีนะครับ เป็น wireless charger เหมือนกัน แล้วก็ Type C Type A พร้อมกับ สิบสอง โวลต์ ดีให้มาแบบนี้ดี เพราะมันไม่ต้องเรื่องมากนะครับ ก็ให้ทั้งคู่แล้วไง เฮ้ยแต่ช่องเก็บของคันนี้มัน accessory ไหมไม่รู้ แต่ว่าเขามีรองมาให้ คุณอยากวางโทรศัพท์วางอะไรก็วางได้นะครับ แล้วก็ช่องนี้ก็เก็บของเฉยๆส่วนในตัวช่องก็เก็บของเฉยๆไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ ไม่มีไฟจ่ายเพิ่ม ข้อดีของรถที่เป็น monocoque หรือว่ารถไม่มีแชสซีเนี่ย ตรงนี้เขาจะเป็นหลุมเขาไม่มีแชสซีมาดานข้างล่างขึ้นนะครับ ก็ทำให้ขึ้นลงได้สะดวก แล้วก็นั่งสบาย ด้านหลัง ด้านหลังนะครับผมจะเน้นเป็นรถก็คือรถคันนี้ไม่ใช่เจ็ดที่นั่งเป็นห้าที่นั่งเขาก็จะเน้นข้างหลังให้เน้นนั่งเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็แอร์เห็นไหมเขามีแอร์มาให้นะ แล้วก็มีแอร์มีช่องชาร์จ Type C ทั้งคู่เลย แต่ทีนี้ผมบอกอย่างหนึ่งนะครับว่าพอในคันนี้มันไม่มีแถวที่สามอะครับ มันทำให้เวลาเราเลื่อนเบาะเนี่ยมันนั่งสบายขึ้น ก็คือมันมีตำแหน่งข้างหลังไม่มีเนี่ยไม่มีที่จะเปิดแล้วครับ แต่บอกหุ้ยบอก feel ดีมากเลยนะ ไว้มีโอกาสได้ทดสอบคันจริงนะครับ ก็จะพามาขับให้ทุกท่านได้ชมกัน เอ้า อันเนี้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ คือทำไมมันตั้งต่ำไปนิดนะผมว่าอันนี้ไม่โอเคเท่าไหร่อ่ะแทนที่มันจะสามารถตั้งระดับอยู่ประมาณนี้เนี่ยจะดีมากเลยแต่ว่าอันนี้ไม่ผ่าน อันนี้ไม่ไหว ไฟข้างบนเป็น แอล อี ดี นะครับผมก็โอเค ไฟส่องเพดานหรือส่องภายในรถยนต์ก็เป็น แอล อี ดี ทั้งหน้าและหลัง อันนี้โอเคอยู่แต่ว่าเนี่ยเสียดายตรงนี้มากไม่ไหว มีล็อกคาร์ซีทแบบ ไอ เอส โอ Fix แล้วก็ และด้านหลังจะแตกต่างจากตัว อี แอล นะครับ คือตัวสปอยเลอร์ด้านหลังจะมีเป็น trim สีดำนะครับ จะไม่ใช่สีเดียวตัวรถ แล้วก็ตัวครีบฉลามด้านหลังเนี่ยของตัว อี แอล เนี่ยเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แต่คันนี้จะเป็นสีดำก็คือตัดความสปอร์ตนั่นเอง กับสีน้ำเงินใหม่ของเขา แล้วก็ตัวแบชด้านหลังของ อี เอช อี วี ตัวนี้เป็น อาร์ เอส นะครับ ก็จะมีแบชแสดงชัดเจนว่าเขาคือรุ่น อาร์ เอส และฝาท้ายก็เป็นแบบไฟฟ้าเช่นกัน แต่ทีนี้นะครับผมด้วยความที่มันไม่ใช่เจ็ดที่นั่งเนาะเขาจะมี space พื้นที่เก็บของด้านหลังมากขึ้น แต่ว่าสิ่งที่หายไปนะครับผมล้ออะไหล่ครับ รถคันนี้เนี่ยมันไม่มีล้ออะไหล่แล้ว นี่คือข้อเสียของรถที่เป็น เอช อี วี ในยุคใหม่ๆ เพราะหนึ่งไม่มี space สำหรับใส่ล้ออะไหล่เพราะเขาจะใส่ตำแหน่งนั้นเป็นแบตเตอรี่แทน ก็น่าเสียดายน่าเสียดายมากนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรสำหรับคนที่ต้องการอ่าความประหยัดเขาก็ไม่ได้มาซีเรียสหรือ panic เรื่องล้ออะไหล่อยู่แล้วนะครับ ไฟด้านหลังเขาก็มีห้องเก็บสัมภาระเนี่ยมีช่องจ่ายไฟข้างหลังด้วยพร้อมกับไฟสองข้างนะครับผมเป็นแบบ แอล อี ดี อันนี้ใช้ได้ อันนี้ผ่าน อ่าแล้วก็เวลาเราปิดฝาท้าย ปิดฝาท้ายกดตรงนี้ครับ หรือจะสั่งจากรีโมทก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าไม่ได้ลองให้ชมมากเพราะว่าเวลามีจำกัดนะครับผม ด้านท้ายก็เป็น diffuser นะครับ มีท่อไอเสียอยู่สองข้าง หมายถึงว่าแต่ว่าท่อจริงมีข้างเดียวนะ ไอ้ข้างนึงมันหลอกนะทำให้ดูสปอร์ตเฉยๆเซ็นเซอร์ด้านหลังมีข้างนี้มีกล้องสามร้อยสิบเช่นกันนี่กดเปิดเลยไงอ่าน้ำมันนะครับรองรับที่ อี สิบ อี ยี่สิบ นี่คือเต็มที่แล้วนะครับ แล้วก็น้ำมันที่เขา recommend มาคือขอ เก้าสิบเอ็ด นะครับขั้นต่ำแล้วก็พวกแก๊สโซฮอล์เนี่ยขอเป็น อี สิบ และ อี ยี่สิบ จะไม่เหมือนกับตัว หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบนะครับที่รองรับ อี แปดสิบห้า แต่แน่นอนว่ารถใหญ่ขนาดนี้เขาคงไม่มา panic เรื่องค่าน้ำมันแล้วนะครับลองอาเตะดูนี่อ่าแล้วถ้าเป็นผู้หญิงเตะจะเตะได้ไหมลองดู ยุ่งยากนะช่างมันเถอะ เออกดเปิดเอาดีกว่า <laughs> ถ้าเกิด kick sensor ใช้ยากนะก็กดเปิดเอาครับเขาก็มีให้ใช้เลือกหลากหลายใช้ยากก็ไม่ต้องใช้มันนะครับแต่ใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้นะครับอ่ะกดปิดครับแล้วก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Honda CR-V Generation ที่ หก ถ้าเกิดใครสนใจสามารถเข้ามารับชมคันจริงได้ที่งาน Motor Show สองพันยี่สิบสาม ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ